กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจัดโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ชุมชนดีพร้อมในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี คาดเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมนตรีวงศ์มั่นกิจการ ผู้อำนวยการกองโลจิสติกส์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเดินทางมาเป็นประธานเปิดงาน การดำเนินกิจกรรมหลักสูตรที่สี่พัฒนาต่อยอดทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบธุรกิจ พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีภายใต้ โครงการพัฒนาอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้ชุมชนดีพร้อม งบกลางประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น กองโลจิสติกส์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่อบต.ลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีชาวบ้านอำเภอไทรโยคให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก นายมนตรีวงศ์มั่นกิจการผู้อำนวยการกองโลจิสติกส์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกล่าวว่า สืบเนื่องจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจกองโลจิสติกส์ ซึ่งเป็นหน่วยงานสังกัดกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจึงได้จัดกิจกรรมพัฒนาต่อยอดทักษะที่จำเป็นต่อการดำเนินธุรกิจ พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้โครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ชุมชนดีพร้อม โดยในกิจกรรมหลักสูตรที่สี่ พัฒนาต่อยอดทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบธุรกิจ พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีในครั้งนี้มีกรอบระยะเวลารวมทั้งสิ้น แปดสิบ วัน โดยแบ่งการดำเนินงานในพื้นที่ออกเป็น สิบ จุด ในสี่อำเภอใหญ่ได้แก่อำเภอท่าม่วง ไทรโยค ทองผาภูมิ และสังขละบุรีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งคาดว่าจะมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมไม่ต่ำกว่า สองพัน คน โดยกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้แก่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ประกอบการโอท็อป ตลอดจนชาวบ้านที่เกี่ยวข้องและผู้ที่สนใจทั่วไปสำหรับวัตถุประสงค์การดำเนินกิจกรรม การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ สอง ประการคือ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านทักษะที่จำเป็นต่อการดำเนินธุรกิจที่เหมาะสมเพื่อนำไปประกอบอาชีพเสริมหรือสร้างอาชีพใหม่ ที่จะนำไปสู่การสร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชน และเพื่อสร้างเสริมความสามารถในการปรับตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบันได้ โดยรายละเอียดกิจกรรมเป็นการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะอาชีพใน สาม ด้านได้แก่ ด้านการผลิต ด้านการบริหารจัดการ และด้านการตลาด โดยกลุ่มเป้าหมายจะได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติผ่านกิจกรรมเวิร์กช็อปที่หลากหลายอัดแน่นเป็นระยะเวลารวมกว่า สิบสอง ชั่วโมง ผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานครั้งนี้ ผลการเพิ่มทักษะด้านอาชีพในครั้งนี้ คาดการณ์ว่าจะก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นในจังหวัดกาญจนบุรีมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท